เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหน้าหันเลยยิงยัดเลยครับ ยัดเลยกระสุนเยอะโอเคตายครับอุ้ยมาเยอะแล้ว โอเคตาย มาดิ มาดิมาดิ มาดิตายโอ้โหยิงยับเลยครับ สวัสดีครับผม maya gamer นะครับแล้วก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะเอาปืนเลเซอร์ม่วง8ดาวมาลองยิงมัมมี่ดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนเฮ้ยทำอะไรอะบักนอนเหรอ โอ้เกมแรกผมเป็นมัมมี่ว่ะ งั้นเดี๋ยวผม ซุ่มรอแล้วกัน ผมว่ามันต้องมีคนขึ้นมา เชื่อผมไหมผมว่าต้องมีคนขึ้นมา นั่นไงมาแล้วครับโอ้เขารู้อ่ะ โอ้โห เอ้าแล้วตบไม่ตายด้วยนะโอ้โห น่าจะเลือด170กว่านะเมื่อกี้นี่คือตบทีเดียวไม่ตายอ่ะ ไปเพื่อน โอ้โหผมจะตายว่ะ ขึ้นไปเพื่อน ไม่ขึ้นไปแล้ว โอ้โหเกือบถึงนะเมื่อกี้นี่รอบนี้ผมว่าน่าจะถึงนะ ลบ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  ลบหน่อยลบหน่อย เออยังไงลบ โอ้โหถึงสวยครับโอ้ผมนึกว่าไม่ถึง ถอยเพื่อนแตกแล้ว โอเคครับมา ดูกันต่อเลย ผมจะไปเข้าท่อเหมือนเดิมนะ ผมขออยู่แบบอยู่ด้านในน่าจะ โอเคกว่านี้นะอันนี้อยู่ด้านนอกมันน่าจะเล่นยากเพราะเขากด F มันถึงนะ โอเคมีเพื่อน เป็นหรือเปล่าเอ้ยเป็นครับมีคนเป็นยิงยัดไปเลย โอเคตายครับ อ้าว โอ้โหแล้วผมมองไม่เห็นแบบวิ่งทะลุเลย <laughs> ผมนึกว่ามีเพื่อนยืนกันอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าเขาน่าจะโดดลงไป โอเค3คนกำลังพอดีมา มาแล้ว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 ไปไปลอยไปถอยไป เออมาดิมาดิยัดเลยครับยิงยัดเลยไม่ต้องกลัวครับกระสุนเยอะครับตายครับสวย มาดิมาดิ กระสุนเหลือเฟือครับเอ้ยโอ้ยนิดเดียวเกือบไปแล้ว ปาระเบิดเจดียัดครับ ไม่ตาย โอเคเปลี่ยนกระสุนรอครับ ยังไงเพื่อน แรงอยู่ครับแรงอยู่ถือว่าใช้การได้ครับ รอมัมมี่มาอย่างเดียวครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยหน้าหันเลยยิงยัดเลยครับ ยัดเลยกระสุนเยอะโอเคตายครับอุ้ยมาเยอะแล้ว โอเคตาย มาดิ มาดิมาดิ มาดิตายโอ้โหยิงยับเลยครับ กระสุนหมด มาดิมาดิเออยัดไปเลยครับสวยตายครับ โคตรแรงครับผมบอกเลย โอ้ยโอ้โหไม่รอดครับ โอ้โหแล้วผมได้ตัวดูดไง หลบดิเพื่อน อ้าวเพื่อนไม่ยอมหลบตายครับ
คนมี F ขึ้นสิใครไม่มี F ออก
เพื่อนน่าจะหลบนะเมื่อกี้ผมว่าจะเก็บตัวดูดไว้ตบพวกที่มันถือมีดวิ่งอะ น่าจะเหลือแต่ในท่อแล้วนะ โอเคแตกหนึ่งครับ เหลือคนเดียว ในท่อน่าจะหมดแล้วนะ คนนี้น่าจะมีมีดหรือเปล่าวะ มาครับ โอ้เมื่อกี้กำลังมันเลยอะ ผมว่าแล้วมันกด F มันถึงนะ คือผมต้องแบบอยู่ข้างในสุดเลยอะ อยู่ข้างในสุดก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่มันแรงจริงครับ มา รอบนี้ผมอยู่ในสุดเลย มาลองดูกันว่ารอบนี้คนจะชนะมันนะครับ มาเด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  เฮ้ย เดี๋ยวกลัวมันปาระเบิดเดี๋ยวล่วงลงไป รอครับ ยังไง แล้วปืนที่เพื่อนถือนี่ก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะว่ามันปืนอะไรโอ้ยเพื่อนตกใจหมดเลย เอ้ยเพื่อนอย่ามาเยอะนะพอแล้วพอแล้วโอเคมีปืนไฟครับสวยเลยอย่างนี้ยิงยัดเลยครับ มาเดมาเดเออ ยิงอุ้ยมาแล้วเพื่อน ดันออกไปดันไป สวยตายครับ มาดิ อุ้ยเพื่อนแตก ชิบหายแล้วครับเอาชิบหายแล้วครับอย่างนี้แตกหมดครับ ไม่รอดอยู่ดีครับ หมดครับ โอเคครับมา เป้าหมายของเราก็คือท่อเหมือนเดิมนะครับ มีใครไหมโอ้มีเพื่อนปะ ยังไงเป็นเปล่าเฮ้ยทิ้งปืนอย่างนี้ผมว่าโอเคล่วงลงไปครับ เฮ้ย ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอเคขึ้นมาขึ้นมา เอาเพื่อนแตกชิบหายแล้ว โทษโทษเพื่อนเอาแล้วผมร่วงไง สวยนะครับ งานเข้าแล้วผมไม่น่าร่วงลงมาเลย โอ้โห เฮ้ย ไม่รอดครับทุกคน โอเค ตามเพื่อนอุ้ยดูดสวย อีก3คนเขาไปอยู่ไหนครับ ในท่อนี่ไม่น่าจะมีนะผมว่าน่า หรือมีเหรอ โอเคมีครับ มาตั้งแต่ตอนไหนวะ ขึ้นไปดิเพื่อน งึกงักงักอะไรอ่ะ <laughs> เพื่อนออกไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ออกก็ออกไม่ได้เอาดิ เออขึ้นไป เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โอเคครับมาเรามาต่ออีกเกมหนึ่งนะครับเกมเมื่อกี้คือมัน จบเร็วไปนะครับมาแล้วรอบนี้เรามา เฮ้ย มีคนเป็นครับแต่ว่าเขาไม่เห็นนะ โอเคมาครับ ยังไงเพื่อนเอา ขึ้นมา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  รอครับ รอให้มัมมี่เขาขึ้นมานะ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนปาระเบิดร่วงนะ ขยับเข้ามาหน่อยดีกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยกดโล่ว่ะโอ้โหแล้วเพื่อนแตกไง ดัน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  ออกไปออกไปออกไปเฮ้ย โอ้แตกครับ มาครับเมื่อกี้ที่ผมพลาดเองนะผมไม่น่าเดินแบบเดินยิงดันออกไปเลยอะผมน่าจะ อยู่ที่เดิมแล้วก็ยิงไป ผมนึกว่าเขาใกล้จะตายแล้วผมเลยเดินดันไปดันไป โอ้โหแล้วเต็มท่อเลย มีใครเป็นเปล่า โอเคไม่มีครับขึ้นไปดิเพื่อน มัวชักช้าอยู่ใหญ่รีบขึ้นไปดิ เอ้ยจะขึ้นก็ขึ้นเพื่อน ถ้าไม่ขึ้นก็เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอายังไง อ่ะจะออกโอเค อ่ะ ออกไป มา อยู่ได้เพื่อนอยู่ได้อยู่ได้ เฮ้ยมาแล้ว โอ้ยเกือบโดนผมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้นี่ น่าจะล่วงไปแล้วนะ นี่ครับตัวอันตรายครับตัวล่องหนนี่ ผมว่าเขาอยู่ข้างล่างแหละปาระเบิดทีดีไปเลย โดนครับ ยังไงขึ้นมาเปล่า เดี๋ยวผมขอมาดูเอ้ยโอ้โหเพื่อนตกใจหมดเลย โอ้โหแล้วเพื่อนเอาบอมมาเนี่ยนะไม่จะรอดกันเลย เฮ้ยมาแล้วเพื่อนโอ้โหผมมาแล้วไม่รอดไปเลยออกไปสวยครับแตกครับมาดิ ยิงยัดไปเลยครับ กระสุนเยอะครับไม่ต้องห่วง นี่ไงเต้นนะ อุ้ยอุ้ยโอ้ ไม่น่าห้าวเลยเอาดิเพื่อน เออสวย เดี๋ยวรอบนี้ผมลองเล่นบนตึกดีกว่ามันจะ work ไหม เมื่อกี้นี่ผมห้าวไปหน่อยโอ้โหผมไม่น่าเลย โอ้ถ้าเป็นมัมมี่ไง อ้าวสวยปลาไปเพื่อนหายตัว เนียนครับโอ้โหล่วง อ้าว โอเคแตกครับ อุ้ยกระตุก โอ้ เฮ้ยจะตายเอานาทำไปเล่นไป เลือดยิ่งน้อยอยู่ ดันไปเพื่อนดันไปสวยหลังเข้าครับ เฮ้ยข้างบนมีครับ เอ้า เอ้า เชี่ยโอเค โอ้แล้วผมหาเขาไม่เจอแล้วก็หมุนรอบตัวผมเลยอะ แล้วคนนี้มีมีดบักไง โอ้โหแล้วตัวดูดไม่มีครับเดี๋ยวผมเผื่อได้ตัวดูด มาครับ ผมว่าในท่อน่าจะ ดีกว่านะ ผมว่าดาดฟ้านี่ไม่น่าไม่เหมาะครับไม่เหมาะผมว่าในท่อแล้วโอเคกว่าแล้ว งั้นเราเล่นในท่อเลยแล้วกัน โอ้เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมผมเป็นมัมมี่สองรอบวะ เฮ้ย เกม โอ้โหเกมดีเกิน เกมมันโกงผมแล้ว โอ้โหได้เป็นผมมีสองรอบเฉยเลยวะ เดี๋ยวผมขอเต้นก่อนแล้วกัน โอ้ผมต้องรอ F ให้มันเต็มอ่ะ สวย เอ้ายังเหลือ อ้าวเพื่อนแตก โอเคเดี๋ยวผมรอ F แป๊บนึงนะ มา ลุยอ้าวห้าวอย่างงี้ก็แตกดีครับ สวยครับ โอ้โหสะพาน แล้วผมกด G ไปแล้วไงตัวผมมันเลยวิ่งช้า โอเคครับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ